สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเริ่ม7นาทีใน Blox Fruits กันนะครับ ก็เป็น7นาทีใน Blox Fruits นะครับ ตอนนี้ ผมได้อัดคลิปกับ ปื้มพีพีนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ชวนปื้มพีพีคุณปื้มพีพีนะครับลงไปตีบอสนะครับ ก็โทรศัพท์ผมแหลกอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้เดินขึ้นไป ผมไม่กระโดด ผมไม่รู้ผมเป็นอะไรนะครับตอนนั้น พอผมมาถึงที่เอา quest แล้วผมก็หันไปดูแว็บหนึ่งแล้วก็กดเข้าไปเอา quest คุณปื้มพีพีก็ไปดูนะครับว่าบอสเกิดหรือยังนะครับ บอสน่าจะเกิดแล้วนะครับคุณปื้มพีพีกระโดดกลับไปเอา quest นะครับผมก็เลยเข้ามานะครับ ผมก็เลยรอปื้มพีพีสักนิดหน่อยนะครับ ระหว่างรอผมก็เลยเปิดไฮคีรอนะ ไฮคีสังเกต ตอนนี้นะครับก็เลยเข้าไปตีเริ่มตีนะครับ ผมตายไปหลายรอบมากนะครับ แล้วผมก็เผลอบินไม่รู้ทำไม เพราะว่าผมกดอะไรไม่ได้เมื่อกี้นะครับ ผมก็เลยตายเสียร้อย เอ้ยเดี๋ยวเสียไปหลาย ผมไม่รู้ว่ามันคือค่าหัวหรืออะไรนะครับ น่าจะเป็นค่าหัวหรือเปล่านะครับ ใครรู้บอกได้นะครับ ที่มันขึ้นมาตอนเวลาเราตายนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็บินเลย มาอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็เข้าไปเห็นมันเป็นร่างสองแล้วมันก็ค้างอยู่กับที่นะครับ แล้วผมก็ค้างแล้วผมก็กลับมา แล้วผมก็โดนมันดึงเข้าไปนะครับ ผมก็เลยตายไปอีกหนึ่งรอบ แต่ต่อไปนี้ผมจะไม่ตายหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็กลับมาเกิดอีกหนึ่งรอบ ก็เลยลงไปอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วผมก็เดินกลับไปอีกหนึ่งรอบ ก็เลยใส่ผ้าคลุมสักนิดหน่อยนะครับ จะได้เพิ่มหลอดเลือดและ energy นะครับ ตอนนี้พอผมเข้ามามันก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ ผมก็เลยช่วยปื้มพีพีนะครับคุณปื้มพีพีตีนะครับ มันก็จะตายแล้วผมก็โดนมันดึงขึ้นไปนะครับ ผมก็เลย แล้วมันก็รีเลือดด้วยความไวเร็วสูง แล้วผมก็เกือบจะตายนะครับ ดีนะครับ ผมเปิดหาที่สังเกตทันนะครับผม แล้วก็ผมก็ตีมันต่อ แล้วผมก็เกือบจะตาย แล้วผมก็เปิดหาที่สังเกตเพื่อหลบการโจมตีของมันนะครับ แล้วผมก็ตาย ไม่ตายนะครับ แล้วคุณปื้มพีพีเขาก็ฆ่ามันให้เลยนะครับ แล้วผมก็ได้อัพเวลด้วยนะครับ ผมก็อัพ stack ไป stack หรือ status ไม่ใช่เหรอ และตอนนี้ผมก็บอก ส่วนในช่องแชท ที่เขาเรียกผม เป็นเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ นะตอนนี้ ผมก็เลยจะพิมพ์ไปนะครับ บอก คุณปื้มพีพีเนี่ย ว่าไปสุ่มผลกัน นะครับแล้วพอผมไปถึง มันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมสุ่มไม่ได้นะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร เตรียมตัวไปดูนะครับ มาครับผมก็ เจกเรือ300ที่แรง อยู่นะครับผม แล้วผมก็ใส่ผ้าคลุม นะครับ ผู้พีพีก็ใส่ผ้าคลุม นะครับแต่ยังไม่ใส่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอผมไปดูอีกทีคุณปื้มพีพีเขาใส่ผ้าคลุมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขับเรืออยู่นะครับ ก็อาจจะรอยาวๆกว่าจะถึงนะครับ ก็ ตอนนี้อาจจะเงียบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังขับเรือไปนะครับ ขับเรือไปก็ ขับไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะถึง ผมอาจจะหยุดนะครับผมหยุดเงียบนิดนึง นะครับผมใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมสุ่มไม่ได้ก็รอดูนะครับว่ามันคือเรื่องอะไร นะครับผมมาแล้ว ผมก็เลยกระโดดไปก่อนแล้วทีแรกผมนึกว่า คุณปื้มพีพีหลุดหรือค้างอะไรนะครับนั่งนิ่งนิ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนผมบอกให้สุ่มผลให้หน่อยเพื่อนผมก็เลยบอกว่าให้ไปหาเพื่อนอีกคนนึงนะครับ เพื่อนอีกคนนึงอยู่เกาะหิมะนะครับ ผมก็เลย บอกไปนะครับว่า โอเคนะครับเพราะว่าผมจะสุ่มผลไปให้เพื่อนนะครับ ก็เลยเดินขึ้นไปไม่เดินหรอกครับกระโดดขึ้นไปเลย แล้วพอมาถึงก็เลยกดเข้าไปอ่ะผมกดสุ่มเลย สุ่มสุ่ม ดูสิครับ53 นาที โอเคครับนี่คือเรื่องที่ทำให้ผมสุ่มผลไม่ได้ นะครับตอนนี้ ผมก็กำลังจะบอกนะครับ บอกเพื่อนนะครับว่า แล้วก็คุณปื้มพีพีนะครับว่าแล้วก็บอสเกาะกลางเกิดพอดี ว่า53นาทีถึงจะสุ่มได้ เพื่อนผมอีกคนนึงก็เลยเรียกคุณปื้มพีพีนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ คลิปนี้ก็จะจบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ใส่ Subscribe กับ